ตำนานภูตทูต ผู้นำดวงวิญญาณไปสู่ปรโลกของคนล้านนา นกหัสดีลิง สำหรับนกหัสดีลิงนี้เป็นชื่อของนกขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งในเทวนิยาย อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีลักษณะผสมของสัตว์สี่ชนิด ลำตัวเป็นนก ใบหน้าเป็นสิงห์ จะงอยปากเป็นงวง ช้างเขี้ยวหน้าเป็นงา มีหางเป็นหงส์ มีพละกำลังดังช้างเอราวัณ สามถึงห้า เชือกรวมกัน คนล้านนานั้นรู้จักสัตว์ในจินตนาการชนิดนี้มาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ชื่อของนกหัสดีลิงปรากฏในตำนานการสร้างนครเฮริปุญชัย ว่ามีเหล่าฤาษีทั้งสามอันได้แก่ วาสุเทพฤาษี สุกะทันตะฤาษี และอนุสิสฤาษีที่ช่วยกันวางรากฐานเมืองลำพูน ได้เรียกนกหัสดีลิงออกมาจากป่าหิมพานต์ให้ทำหน้าที่บินไปคาบหอยสัง ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่ง ในสี่สวัสดิมงคลของพระนารายณ์หรือวิษณุเทพของฮินดู ประกอบด้วยดอกบัวสัง จักรคทา แทนดินน้ำลมไฟ มาจากห้วงมหาสมุทรเพื่อนำมาใช้เป็นต้นแบบในการสร้างเมืองลำพูน เหล่าฤาษีใช้ไม้เท้าขีดเส้นเขตแดนเมือง ตามขอบรูปร่างของหอยสังนั้น กลายเป็นแผ่นดินที่พูนนูนขึ้น ตอนกลางคล้ายกระดองเต่า และมีน้ำล้อมรอบ อันเป็นที่มาของผังเมืองโบราณ ยุคทวารวดีที่มีอายุมากกว่าพันปี เชื่อกันว่าเป็นผังเมือง ที่ทำให้ผู้อาศัยมีความสมบูรณ์พูนสุข เรื่องราวของนกหัสดีลิงยังพบในวรรณกรรมอีกหลายเรื่อง อาทิ นิทานอาหรับราตรีที่เรียกว่านกกินช้าง ภาพประกอบหนังสือเป็นนกยักษ์หน้าตาคล้ายนกอินทรี เฉี่ยวเอาช้างไปกินหลายตัว ส่วนในนิทานชาดกของศาสนาพุทธ ก็มีการกล่าวถึงหัสดีลิงหลายครั้ง อาทิ ตอนพระเจ้าอุเทนผู้ทรงบุญบารมี ก่อนพระองค์จะประสูตินั้น พระมารดาถูกนกหัสดีลิงคาบขณะทรงพระครรภ์แก่ โดยบินโฉบเอาไปวางไว้ในระหว่างขาคบไม้ไทร ครั้นพระนางปรบมือร้องตะโกน นกตกใจบินหนี พระนางจึงลงจากคาบคบไม้ได้แล้วประสูติพระโอรสในขณะที่ฝนตกฟ้าร้อง จึงขนานนามพระโอรสว่าอุเทนแปลว่ากึ่งก้องกัมมนาถ นอกจากนี้ยังมีอีกสามตำนานที่ได้เล่าขานเกี่ยวกับนกหัสดีลิงเอาไว้ได้แก่ ตำนานที่หนึ่งนกหัสดีลิงมีหัวเป็นช้างตัวเป็นนก จะชอบกินช้างหรือสัตว์ใหญ่เป็นอาหาร เช่นคนเสือควายเป็นต้น อยู่มาวันหนึ่งเมื่อนกหัสดีลิงได้จับลูกสาวเจ้าเมืองหลายต่อหลายเมืองมากินเป็นอาหารแล้ว มาหยุดพักที่ปางทุ่งหลวงเมืองสุวรรณภูมิ เพื่อจะรอจับลูกสาวเจ้าเมืองดังกล่าวกินเป็นอาหาร ครั้งเจ้าเมืองทราบข่าวจึงสืบเสาะหาบุคคลที่มีความสามารถที่จะฆ่านกหัสดีลิงได้ จนในที่สุดก็มาถึงเมืองตักกศิลา และลูกสาวเจ้าเมืองนั้นชื่อเจ้านางสีดา ซึ่งได้รับมอบคันศรจากพระราชบิดาเพื่อจะนำไปฆ่านกหัสดีลิง และในที่สุด เจ้านางสีดาก็สามารถฆ่านกหัสดีลิงได้ ตำนานที่สองกล่าวไว้ว่า ในกาลครั้งหนึ่งมีเมืองเมืองหนึ่งเกิดอาเพศ เพราะมีนกหัสดีลิงคอยเฝ้าจับคนกินเป็นอาหาร ทำให้ผู้คนบาดเจ็บและล้มตายเป็นอันมาก แม้แต่เจ้าเมืองยังทรงสวรรคต พระมเหสีทรงโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมาก จึงคิดหาหนทางที่จะแก้แค้น โดยการฆ่านกหัสดีลิง จึงได้ป่าวประกาศหาผู้มีความสามารถมาปราบนกหัสดีลิง ในที่สุดเจ้าหญิงแห่งเมืองตักกศิลาได้อาสาปราบนก และสามารถปราบนกดังกล่าวได้ โดยมีศรเป็นอาวุธ ดังนั้นประเพณีเจ้าเมือง จึงได้ทำพิธีเผานกหัสดีลิงพร้อมศพเจ้าเมือง โดยมีการจัดวางหีบศพบนหลังนก และสร้างหอแก้วกั้นหีบศพให้สวยงาม และสิ่งดังกล่าวได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ตำนานที่สามว่ามีนครแห่งหนึ่งชื่อนครเชียงรุ้งตักกศิลา เมื่อพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต พระมเหสีจึงนำพระบรมศพแห่ไปถวายพระเพลิงที่นอกเมือง นกหัสดีลิงที่บินมาจากป่าหิมพานต์มาเห็นเข้าจึงได้โฉบลงมาแย่งพระศพ พระมเหสีจึงหาคนมาปราบนกที่แย่งพระศพ ในที่สุดก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อเจ้านางสีดา ที่มีฝีมือในเรื่องการยิงธนูเป็นเยี่ยม ได้ใช้ลูกศรยิงนกตกลงมาตาย พระมเหสีจึงให้ประกอบพิธีถวายพระเพลิงบรมศพพร้อมนกยักษ์จึงกลายเป็นธรรมเนียมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สำหรับความเชื่อเรื่องพิธีกรรมการปรงศพด้วยนกหัสดีลิงในล้านช้างนั้น เริ่มขึ้นอย่างไรไม่มีหลักฐานแน่ชัด ทราบแต่ว่าเริ่มมีมาในยุคล้านช้างตอนปลาย ดังที่ปรากฏในหนังสือพงศาวดารโยนก ที่กล่าวถึงการสร้างพิมานบุษบกบนหลังนกหัสดีลิงในงานถวายเพลิงพระศพ พระยานวิสุทธิเทวี กษัตรีแห่งราชวงศ์มังรายผู้ครองเมืองเชียงรายองค์สุดท้าย ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นยุคที่ล้านช้างตกมาเป็นเมืองขึ้นของพม่า ถือเป็นหลักฐานที่เป็นรูปธรรมชิ้นแรกที่กล่าวถึงนกหัสดีลิงในล้านนา จุลศักราช เก้าร้อยสี่สิบ ปีขาน สำเริกที่ศก เดือนอ้ายขึ้นสิบสองค่ำนางพระยาวิสุทธิเทวีตนนั่งเมืองนครพิงถึงสวรรคต พระยาแสนหลวงจึงแต่งการพระศพ ทำเป็นวิมานบุษบกตั้งอยู่บนหลังนกหัสดีลิงตัวใหญ่ แล้วฉุดลากไปด้วยแรงช้างคชสาร ชาวบ้านชาวเมืองเดินตามไปเจาะกำแพงเมืองออกไปทางทุ่งวัดโลกโมลี และทำการถวายพระเพลิงณที่นั้น เผาทั้งรูปนกหัสดีลิง และวิมานบุษบกนั้นด้วย พร้อมกันนี้ตามคติความเชื่อโบราณของล้านนา เจ้านายและพระเถระได้รับการยกย่องในสังคมว่าเป็นชนชั้นสูง และเมื่อสิ้นชีพไปแล้วจะได้ไปจุติในภพที่สูงกว่าหรือเป็นเทพสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆของเขาพระสุเมรุ อันเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากความเชื่อระหว่างศาสนาพุทธและพราหมณ์ผสมกัน ความเชื่อดังกล่าวนี้นำไปสู่การสร้างสรรค์และจัดรูปแบบพิธีศพ ที่ตอกย้ำถึงแนวคิดที่จะมุ่งไปสู่สวรรค์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง เมรุปราสาทอันเป็นตัวแทนของวิมานสถิตบนเขาพระสุเมรุ หรือการจัดพิธีทางพุทธ เช่นบังสกุลกรวดน้ำให้แก่ผู้ตายซึ่งชี้ให้เห็น ถึงการสั่งสมกุศลบารมีอันจะนำไปสู่ภพที่ดีกว่าคือพระนิพพาน ตามประเพณีที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณกาล งานศพของเจ้านายหรือพระสงฆ์ จะมีพิธีทำบุญทำทานกันอย่างใหญ่โต มีงานมหรสพ และการละเล่นต่างๆเพื่อลดความวังเวงโศกเศร้า ทั้งยังเป็นการส่งเสริมบรรยากาศให้เกิดมโนภาพ ของวิมานชั้นฟ้า โดยเฉพาะปราสาทใส่ศพอันเป็นที่สถิตของผู้ตายบนสวรรค์นั้น ก็ได้รับการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามอลังการ ซึ่งทำเป็นรูปนกหัสดีลิง ที่ว่ากันว่า นกหัสดีลิงเป็นพาหนะของผู้มีบุญ ดังนั้นในพิธีงานศพของเจ้านายหรือพระเถระ จึงเห็นปราสาทบรรจุศพทำเป็นรูปนกหัสดีลิง ปัจจุบันปราสาทนกหัสดีลิงนิยมใช้ในพิธีศพของพระเถระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น เมื่อพระเถระมรณภาพจึงจัดศพอย่างสมเกียรติ คือทำปราสาทตั้งโลงศพ บนบทสบกที่ทำเป็นเรือนยอดตั้งบนหลังนกหัสดีลิง และทำแม่เรือวางปราสาทสำหรับลากไปสู่สุสาน เห็นได้ว่าปราสาทนกหัสดีลิงนอกจากจะเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณของชาวล้านนาแล้ว ยังสะเทือนหรือสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะอันงดงามที่ชาวล้านนาได้ฝากฝีมือไว้ บนแผ่นดิน ยากที่จะหาใครมาเทียบเคียง